เล็กเป็ดเจ๊เป้า เผาเป็ดสำโรงเหมือนเดิม นี่ครับ
มีรองเท้าหายไปเนี่ย
ทำไมอ่ะ
นี่
เขาขาด
ดูดิ โอ้โหอันนี้หม้อลวกนะ เอาโอเค
ไม่มีหรอกแต่ว่า
ไม่เป็นไรผมไปหาซื้อเซเว่นเอาดีกว่า
ไปไหม
นี่ระหว่างรอก็สับ
ผัก
ผั
ที่
กชีเอามาโรยหน้าข้างบนหอมๆเลยนะ
หอม
นี่
เปล่าถ้า
เล็กเป็ดนะเล็กเป็ดเอาแล้วครับเตรียมตัว
เจ๊จะเป็นคนไปบ้านให้ไม่แน่ใจมันมีไหม รองเท้าขาด
มา
ใส่ข้างในใส่เลือดเปล่า
น้อง
ครบหมดเลยนะ
ใส่ในใส่เลือดไหม
โอ้โหโปะมาอย่างนี้เลยนะน่อง
ใส่ใส่
เครื่องในเลือดครบนะโอ้โหนี่ครับให้เลือดก้อนเบ้อเร่อเลย นี่
อืม
ให้เลือดให้เลือด
อันนี้เครื่องในนะโอ้โห
ใช่ข้างใน
นี่นะน่าสั่งมากเมนูนี้ เรียบร้อยแล้วนะ
ร้อย
โอ้โหไวแท้นี่โอ้โห เดี๋ยวเจ๊เพิ่งนะยกโชว์ก่อนนี้ โอ้โห โอ้โหน่าทานอย่างเลยอ้าวเสิร์ฟ อะไรมาให้ผมอีกเนี่ยครบหมดเลยนะวันนี้เอาใกล้ๆหน่อยเขียงมาใกล้ๆหน่อย
เป็ดย่างไง เป็ดย่างไง
โอ้โห นี่โอ้โหดูนะเนื้อแน่นๆเลยเนี่ย
แล้วหน้าอก
โอ้โหอ้าวโปะลงไปนี่ครับคุณผู้ชม
ไป
นะ
เกาเหลา เกาเหลาใส่
เดี๋ยวเกาเหลานะเกาเหลาแล้วสับเป็ดอีกอ้าว
เกาเหลาใส่ทุกอย่างป่ะ
โอ้โหใส่ทุกอย่างเลยอ้าว นี่ กินกันให้จุๆไปเลยนะ
กินให้จุๆไปเลย
นี่ขายเท่าไหร่เจ๊เอาเจ๊มาวางนะ60 นี่ดูหน้าเป็ดเจ๊เป้านะโอ้โหอันนี้จานเท่าไหร่
60 60 60 จ้า
นี่ 60นะ เสร็จแล้วนี่
เสร็จแล้วอ้าว
มาลงมา โอ้โห เอาวางใกล้ๆกันเด้อ ครับมาดู
พักมาโดน
โอ้โหน่าโดนมากอย่างนี้จัดเลยดีกว่าเนาะเจ๊เนาะ
ไม่รู้ผัก ว่าไม่รู้ผักมันตรงไหน
โอเค อันนี้เหลาเป็ดเจ๊เป้า นะครับ เจ้าเดิมสำโรงนะ นี่ครับนี่ครับแล้วอันนี้ มาแล้วครับอีอ่ะ ไอ้ ข้าวหน้าเป็ด น้ำราดอร่อยอร่อย น่าทานไหมบอกเลยว่าสุดมากร้านนี้ คนแถวนี้รู้ดีนะครับสำโรงนะ